สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสสสมาคมสื่อช่อสะอาดและสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีช่อง สามสิบเจ็ด เอช ดี ค่ะทุกท่านอยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางและผู้ดำเนินรายการร่วมกันในวันนี้นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงผอ.ไปลอยกระทงที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้ผมเก็บตัวเพราะว่า
ขอเก็บตัว
ขอ
ค่ะ
ขออยู่กับตัวเองให้มากก่อนนะ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพและก็ความปลอดภัย เราจะได้เก็บพลังไว้ทำงานต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายังมีความจำเป็นต้องไป ดูแลภาคีเครือข่ายไปช่วยเหลือคนทำงานในพื้นที่อยู่นะ
ค่ะ
ก็ ระหว่างที่เรา พอมีเวลาพักผ่อนได้ก็พักผ่อนเพราะว่าถึงเวลาจริงๆเวลาภาคีเครือข่ายเขาขอความช่วยเหลือมาเนี่ยเราจะได้มีแรงจะได้มีพลังในการเดินทางไปให้ความช่วยเหลือเขาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะคะใกล้ไกลต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะดื่มไม่ขับลดความเร็วเท่ากับลดความเสี่ยงอย่างที่เราได้เน้นย้ำเสมอมาค่ะและวันนี้ค่ะประเด็นสำคัญที่เราจะร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะก็คือดื่มแล้วขับดับอนาคตเรื่องนี้เราจะมีการนำเสนอเรื่องราวของใครบ้างคะผอ.
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาส
ค่ะ
เดินทางไป ที่จังหวัดอุบลนะ
อืมค่ะ
ผมไปไปร่วม งาน ที่ก็เรียกว่าม่องว่าวพื้นเนี่ยนะ ม่องว่าวพื้นก็คือว่า
คือเทศกาล
เวที
งานนั้น
เหมือนเหมือนกับเวทีสาธารณะของหมู่บ้านของชุมชนนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคือว่าวพื้นคือพูดเรื่องพื้นบ้านพูดเรื่องพื้นพื้นพูดพูดเกี่ยวกับวิถีชีวิต ม่องก็คือที่ที่มารวมกันนะ มาก็ มาพูดมารวมกันก็มีโอกาสได้เจอท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทีมงานหลายๆส่วน ขณะที่ไปร่วมงานเนี่ยผมเห็นความพยายามในการที่จะพลิกฟื้น ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเนี่ย
ค่ะ
ของสามอำเภอก็คืออำเภอเขมราฐนาโพนะ แล้วก็ คือ มันมันมันเขาเรียกว่าเขมนาโพรวมกันนะ เขาจัดกันที่อำเภอเขมราฐนะซึ่งวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เขาก็มีถนนคนเดิน ทีนี้สิ่งที่ผมได้รับ ฟังแล้วก็ได้เห็นข่าววันนั้นเนี่ยมันประกอบกับกับการที่ข่าวของ เด็กเยาวชนนะ ต้องมาประสบเหตุต้องมาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องมา บางรายก็แบบว่าเป็นคือก่อนหน้านั้นมันก็เคยมีอยู่แล้วนะ ที่ที่เป็นที่เราคุยเคยเคยคุยกันครั้งหนึ่งที่ที่น้องเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ไปชน
เอ่อที่
อีกคนหนึ่งที่เรียนจบวิศวะ
บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิตที่จบใหม่เกียรตินิยมใช่ไหมคะที่เพิ่ง
อ่า ใช่ใช่
ค่ะเพิ่งได้รับงานเพิ่งได้งานทำค่ะ
ห่างกันประมาณสัปดาห์เดียว นะก็มีเรื่องที่ชลบุรีอีกนะ
อ๋อ
เป็นนักฟุตบอลทีมดังเลย
ค่ะ
นะเมาแล้วขับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปชนคนเสียชีวิตอีก
ค่ะ
เอ่อผมเคยตั้งข้อสังเกตนะคุณอมาแล้วว่า คือการที่เด็กและเยาวชนกำลังจะมีชีวิตที่เติบโต กำลังจะมีชีวิตที่สดใสเนี่ย แล้วต้องมาจบอนาคตตัวเองด้วย สุรายาเมาเนี่ยมันน่าอเนจอนาถจริงๆน่าเสียดายมาก ประกอบกับวันที่ผมไปร่วมงานที่ที่เขมราฐเนี่ย
ค่ะ
มันมีการเชิญแขกรับเชิญขึ้นมาพูด
อืม
แล้วปรากฏว่า มีแขกรับเชิญอยู่สี่คน ที่เป็นคนในพื้นที่เลย คุยกันไปคุยกันมาโอ้โหทั้งสี่ท่านที่ประสบความสำเร็จนะ ปรากฏว่าทุกคนนะกว่าจะรอดมาได้เนี่ย
อืม
ต้องหลบหลีก ภัยจากน้ำเมาพอสมควร
อะไรว่ามีบาดแผลกันมาเกือบทุกคนเลยจากอุบัติเหตุ
นะ มีบาดแผลกันหมดเลย
ค่ะ
คือคือเขาประโยคหนึ่งที่เขาบอกกับผมก็คือว่าเขา โชคดีมากๆที่เขาสามารถหลุดชีวิต พ้นจากภัยพิบัติน้ำเมาแล้วมาเติบโตจนประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
นะอย่างรายแรกที่ผมไปเจอนะคือเชฟบุญธรรม เคยได้ยินไหม
อ๋อเป็นเชฟเป็นเชฟทำอาหารใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นเชฟบุญธรรมเชฟพันล้านเนาะ
อ๋อเชฟอ๋อที่ออกทีวีบ่อยๆค่ะ
ไอ้ที่ออกทีวีบ่อยๆนั่นเขาเป็นคนเขาเป็นคนเขมราฐนั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จากเด็กวัดในฐานะยากจนนะ ลองทุกอย่างลองผิดทุกอย่างเป็นนักมวยก็เป็นมาแล้ว นะแต่สิ่งที่เขาพยายามคือเขาพร้อมเรียนรู้
อืม
แล้วสิ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือว่าอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยต่อเขาแต่เขาจะหลบ นะพวกสุรายาเมาเหล้าบุหรี่เนี่ยเขาไม่เอา เพราะเขาบอกว่าเขาเคยลองมาแล้วนะ เกิดเกือบพลาดนะเกือบพลาดนะเกือบพลาดนะ
อืม
จนกระทั่งเขามาเจอทางออกนะความชอบของเขาคือทำเป็นอาหาร
ค่ะ
แล้วก็พอเขามาหาทางออกเจอนะเขาบอกว่าชีวิตเขามีเป้าหมายพอเขามาชีวิตมีเป้าหมายปุ๊บ เขาไม่ไปยุ่งกับเรื่องยาเสพติดไม่ไปยุ่งกับสุรายาเมาเลย ผมก็เลยได้ได้แนวคิดเลยว่า
อืม
เออ การที่เด็กและเยาวชนมาเป็นนักกีฬานักฟุตบอลทีมดัง
ค่ะ
เป้าหมายคุณชัดเจนแค่ไหน
อืม
นะถ้าเป้าหมายคุณชัดเจนเนี่ยคุณไม่ควรปล่อยให้พวก สิ่งแวดล้อมโดยข้างเนี่ย
ค่ะ
มาดึงเอาเป้าหมายของคุณเนี่ยไปเบี่ยงเบน โดยเฉพาะการไปฉลองกันหลังเลิกเล่นกีฬาอย่างเงี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่
ค่ะ ค่ะอันนี้ ค่ะอย่างที่ชลบุรีอย่างที่ผอพูดถึงอะค่ะก็คือชนผู้เสียชีวิตก็คือเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งรายที่สำคัญคือตำรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โหเกินจากค่าที่กำหนดไว้ก็คือห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือคือ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
คือผมผมมองว่าอันนี้ไม่ใช่จิบจิบเล่นๆละ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ฉลองละนะ
ค่ะ
คือต้องร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะ กฎหมายเราเนี่ยอนุญาตให้ดื่มได้ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคนที่ขับรถนะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นเด็ก อายุต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยก็คือต้องไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เอ่อคือห้าม
ค่ะ
คือคือต่ำกว่านี้ต้องก็ห้ามดื่มถ้าคนขับรถนี่ห้ามเลยเป็นศูนย์นะแต่
ค่ะ
เดี๋ยวผมพูดสลับกัน ถ้ารถบรรทุกรถสาธารณะเป็นศูนย์ นะแต่ถ้าเป็นเด็กและเยาวชนที่อายุไม่เกินยี่สิบเนี่ยก็ต้องไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็คือ ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คือคือกฎหมายที่เขียนเช่นนี้เพราะว่าเขารู้พิษภัยของมันละ
อืม
ว่าเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันตราย แต่นี่ร้อยแปดสิบสี่มันเลยไปกี่เท่าก็ไม่รู้
ค่ะ อือฮึ
แล้วจะมาบอกว่าจิบจะมาบอกว่าฉลองเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ได้ละอันนี้เขาเรียกว่ากินแบบหัวลาน้ำ
<chuckles> ค่ะ
เรา เราให้นักกีฬาของเราให้เยาวชนของเรา เสพน้ำเมาดื่มน้ำเมาจนหัวลาน้ำอย่างเงี้ยได้ยังไงแต่เพราะว่าอนาคตของเขาเสียหมดนะ
อืม
ก็ก็ ผมก็ได้บทเรียนนี้มาเห็นว่าอ๋อ ถ้าเด็กมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ย เหมือนเชฟบุญธรรม
ค่ะ
ต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้
อืม
อันนี้รวมถึงน้องๆที่กำลังพยายามเรียนหนังสือ
ค่ะ
น้องๆที่กำลังจะหางานทำ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆที่กำลังชีวิตกำลังจะรุ่งโรจน์
ค่ะ
กำลังจะได้ดีได้ดีพูดง่ายๆนะเรียนเพิ่งจบตรงนี้นะต้องพยายาม นะ พาชีวิตเองให้ถึงเป้าหมายให้จงได้
อืม
ผมไปเจออีกคนหนึ่ง นี่น่าตื่นตาตื่นใจนะ คุณอนุมารู้จักไหมพี่ตู่ธนาวุฒิ
ค่ะ ไม่
นักกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเก่า
อ๋อ อันนี้ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย
เกิดไม่ทันนะสิ
ค่ะ <chuckles> ไม่ค่อยรู้จักค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็น เขาเป็นผู้ประกาศข่าวของ ไอ ที วี อ่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้ก็ยังคงเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องห้านะ พวกข่าวกีฬาเนี่ยพี่ตู่ธนวุฒิ
อืม
พี่ตู่ธนวุฒิตัวนี้ก็โอ้โห ชีวิตนี่ แกบอกว่าแกตั้งเป้าตั้งแต่แรกเลยเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งกลายมาเป็นนัก ยิมนาสติกทีมชาตินะ
อืม
ที่ผมเห็นก็คือว่า คนคนนี้ เขาเป็นคนอุบล
อืม
เหมือนกันแต่สิ่งที่เขาประสบสำเร็จคือชีวิตเขาให้ปลอดหมดเลยทั้งเหล้าบุหรี่เขาไม่สูบไม่ดื่ม แล้วที่สำคัญเขาเป้าหมายชัดเจน
อืม
พอเขาตั้งเป้าหมายชัดเจนปุ๊บ เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันอันตรายเลย ที่แกจะเดินจะกินจะลุกจะนั่งแกบอกว่าที่เขากลัวคือกลัวพฤติกรรมคนอื่นที่ทำให้เขาเดือดร้อน เพราะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับน้องๆว่าไอ้คนที่เขาสำเร็จในชีวิตนี่คือเขาดูแลชีวิตตัวเองเนี่ย
อืม
ไม่ให้พวกสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาทำอันตรายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นไทยตรงนี้น่าเป็นห่วง นะกว่าจะโตไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ไหนจะต้องฝ่าด่านเพื่อนฝูงยาเสพติดเหล้าบุหรี่อุบัติเหตุทางถนน ถ้าเขาเอาชีวิตไม่รอดเขาก็หมดสิทธิ์ที่จะถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการวางเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วการระมัดระวังอย่างเต็มที่เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ รวมทั้งบางคนที่บอกว่าโอ้ยฉันโชคโชนแล้วนะ ผ่านมาเยอะนะศึกหนักก็เจอศึกเบาก็เจอเนี่ย ผมไปเจออีกคนหนึ่ง เหมือนกันนะ ดิ้นรน แต่ท้ายสุด ลองผิดลองถูกล้มละลายไปเลยคือพี่น้อย พี่น้อยนี่เป็นศิลปินนักวาดนะ นักวาด เรียนแกเรียนสารพัดช่างนะผมนั่งคุยกับแกโอ้โห พี่น้อยเนี่ยเป็นคนยากจนมากทำนานะ แล้วก็ แต่ว่าโดยโดยหลักแล้วแกมีสิ่งที่ชอบ
อืม
ชอบวาดภาพเหมือนน้องๆหลายคนตอนนี้
ค่ะ
ชอบวิ่งชอบเตะฟุตบอลชอบเล่นกีฬาชอบร้องเพลง
มีแบบวาดฝันอนาคต อยากโตมาอยากจะเป็นอะไร
ใช่
อยากทำอะไร ค่ะ
ใช่ แต่แต่สิ่งพี่น้อยเขาเป็นศิลปินวาดภาพเขาบอกว่า ชีวิตเขาล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มใช้ว่าล้มแล้วล้มอีก แต่ก็มาเริ่มต้นใหม่แต่สิ่งที่เขาเลิก เริ่มได้เพราะว่าเขาเลิกดื่ม
อืม
เขาบอกชีวิตเขาแทบแย่เลย
อืม
เพราะว่าเป็นที่มาหัวละน้ำพูดง่ายๆบ้านเราเนี่ยเป็นศิลปินนะศิลปิน
ค่ะ อืม
ศิลปิน กระเซาะกระเซิงนะศิลปินขี้เมา แต่ว่าพอวันนี้เลิกดื่มพอเลิกดื่มปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลย
อืม
นะเป้าหมายที่เคยมีความฝันที่เคยอยากเป็นศิลปิน ความชอบความถนัดที่เคยมีเอามาปฏิติประต่อแล้วก็พัฒนาและต่อยอดตอนนี้แกมีรายได้วันละหมื่น
อืม
จากงานศิลปะของแกแล้วงานศิลปะของแกเนี่ยบางภาคมีคนซื้อเป็นล้านเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แกแก แกแกคิดอันนึงที่แกคุยกับผมแล้วแกก็บอกว่า เออเนาะแล้วเราจะเมาไปทำไมเนี่ยในเมื่อชีวิตเรามีทางเลือกเยอะแยะ
อืม
เออเพราะว่ายิ่งเมาชีวิตแกยิ่งตกต่ำพอเลิกเมาปุ๊บชีวิตแกดีขึ้นเลยแกก็เลยถามว่าแล้วจะเมาไปทำไม
ค่ะ
แค่ต้องการความสนุกไปทำอย่างอื่นก็ได้เอออันนี้แหละคืออยากจะเชียร์น้องๆนะ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจ ว่าชีวิตต้องไปอีกไกลแล้วก็ปล่อยให้
เพราะว่าเป็นช่วงวัยรุ่นน่ะค่ะ ช่วงวัยรุ่นความคึกคะนอง
ใช่
ความคิด หรือว่าการไตร่ตรองมันน้อย
ใช่
ค่ะ
คือที่สำคัญคือว่า จะต้องเข้าใจเหตุและผลให้มันชัด นะ คือการคึกคะนองเนี่ย ไม่มีใครห้ามมันเป็นวัยเป็นของวัยรุ่นแต่ถ้าคุณคึกคะนองแล้วคุณต้องจบชีวิตลง ดับอนาคตตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันเหมาะสมไหมล่ะ นะ ส่วนใหญ่ที่ผมไปดูนะคึกคะนองเพื่อความสนุกนิดๆหน่อยๆนั่นเอง นะ บางรายนะซื้อบิ๊กไบค์มาขี่ เอาแค่มันนั่นเอง
อืม
ทั้งที่รถยนต์ก็มี
แล้วก็โชว์โชว์ โชว์ว่าตัวเองมี แล้วก็เทียบเท่ากับเพื่อนในกลุ่ม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็จะมีแบบนี้ด้วย
คือพวกเนี้ย คึกคะนองแบบ
ค่ะ
อยากจะแสดงออกแต่ขาดการยับยั้งชั่งใจ นะอย่างพวกขับรถเร็วเนี่ย
อืม
ขับรถพวกดื่มสารขับ
ค่ะ
เวลาสังเกตดูไหมคุณอังมาเคยเห็นวัยรุ่นขับรถบิ๊กไบค์ข้างถนนไหม
โอ้โฮ ขับเร็วมากค่ะ
อ่าแล้วมันจะมาด้วยเสียงบึ้นบึ้นบึ้น
ใช่ แล้วก็เกาะกลุ่มด้วยนะคะเกาะกลุ่มมาเป็นแบบบางทีก็เป็นแพเลย
เสียงเร่งเครื่อง เกาะกลุ่มมา
ใช่ค่ะขับขวางถนน
แล้วยิ่งได้ ได้แต่งเครื่องยิ่งได้ทำท่อดังๆ
ค่ะ
มีสาวนุ่งน้อยห่มน้อยเอวขอดแค้วๆกอดเอว
<chuckles> ค่ะ
ก็จะเร่งบิดคันเร่งหึ่มหึ่มหึ่มนะอันเนี้ยมันเป็นความคึกคะนองที่เขาเรียกว่าตอบสนองแค่ความสนุกชั่วครู่ชั่วยาม
อืม ค่ะ
มันเป็นความคึกคะนองให้ คือกระตุ้นโดยเสียงรถกระตุ้นด้วยความเร็ว แล้วควบคุมไม่ได้ แล้วไม่เข้าใจเหตุผลว่าไอ้ขนาดของเครื่องยนต์กับความเร็วเนี่ยมันคล้ายที่ตัวเอง
อืม ค่ะ
นะ ล่าสุดเนี่ยผมเห็นมีน้องพริตตี้คนหนึ่งนะ
อ๋อ
ทำงานคงมีเงินเยอะเลย
ค่ะเพิ่งออกข่าว เพิ่งออกข่าวไปเมื่อเร็ว ๆ นี้ ก็เสียใจกับน้องด้วยค่ะ
ใช่ รายนี้ไม่ได้คงไม่ได้ดื่มนะฮะแต่ไม่เข้าใจที่ตัวเอง ว่าการเป็นพริตตี้เนี่ยต้องไปดื่มกินกับลูกค้าฉลอง
อืมกลับดึก
ไปทำงานกลางค่ำกลางคืน
ค่ะกลับดึกค่ะ ไปอยู่ร้านอาหารด้วยค่ะ
รำดึก แล้วการเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ แล้วคุณไปขับรถบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆอ่ะสามร้อยห้าสิบกิโลอ่ะ นะ
อืม
แล้วบิ๊กไบค์เนี่ย คุณต้องเข้าใจนะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่เร่งถ้าไม่บิดเนี่ยมันจะล้ม
อืม
เพราะน้ำหนักมันเยอะแรงแรงเหวี่ยงมันเยอะเพราะนั้นต้องการทรงตัวต้องใช้ความเร็วพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ย ผมก็เลยคิดว่า ถ้าถ้าถ้าเราไม่เข้าใจเหตุและผลของ ของตรรกะข้อนี้ มันก็จะใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆนะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เด็กไทยตอนนี้ก็จะเสี่ยงไปเรื่อยๆเสี่ยงไปเรื่อยๆแล้วจะไม่เข้าใจส่วนพ่อแม่เนี่ย ก็มีผลมีผล คือเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบสมัยก่อน เขาบอกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหม
ค่ะ
คนเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องเบญจเพสก่อนยี่สิบห้า สมัยก่อนเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องบรรลุนิติภาวะ ทำไมมันต้องเบญจเพส อ๋อก็เพราะว่าไอ้บรรลุนิติภาวะเนี่ยมันเป็นหลักการันตีอย่างหนึ่งว่าคุณเข้าใจเหตุและผลมากขึ้น แล้วทำไมต้องเบญจเพส เพราะว่าถ้ายี่สิบห้าปีเนี่ยขึ้นไปเนี่ยมันมีรู้จักยับยั้งชั่งใจ
อืม
มันมีความรู้สึกนึกคิดมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น
ควบคุมอารมณ์ได้ อะไรอย่างงี้ค่ะ
ควบคุมอารมณ์ได้
ค่ะ
อ๋อนี่คือเหตุและผล ดังนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ย เวลาลูกเติบโตแล้วลูกยังไม่ไม่ถึงจุดที่เรียกว่า
ค่ะ
พึ่งตัวเองได้เนี่ยคุณต้องคอยดูด้วย
ค่ะ
นะอย่างรายรายรายก่อนหน้านั้นที่เราเคยคุยกัน
อืม
ที่พ่อแม่บอกว่าเสียใจนะที่ลูกซื้อรถเบียร์เดียวให้ลูกเนี่ย ก็ ก็รู้อยู่แล้วนะว่ารถมันเร็วรถมันแรงแต่ลูกเรายังไม่มีใบขับขี่
อืม อืม
ลูกเราก็ยังอายุน้อยนะ คือท้ายสุดก็ได้แต่พูดประโยคเดียวซึ่งผมฟังมาตลอด สามสี่สิบ ปีเนี่ยเสียใจ ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้
อืม
รู้อย่างเงี้ยไม่ซื้อให้ก็ดี ประโยคพวกเนี้ยที่ผมทำงานมา สามสี่สิบ ปีเนี่ย ฟังมันจนชิน
อืม
นะ รวมทั้งการการคุยกัน
ค่ะ
บางครั้ง เด็กมัน เป็นวัยรุ่นมันอยากได้ เด็กมันเป็นวัยรุ่นเด็กมันใจร้อนคึกคะนองอยากไป การคุยกันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีปัญหา บางครอบครัวเนี่ยใช้ชีวิตแบบเหินห่างไม่คุยกัน บางครอบครัวก็มาคุยกับผมแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
คุยกับลูกได้ไม่เกินสามคำ ทะเลาะกันละ อย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันมันจะต้องกลับมาทบทวนใหม่
อืม
ต้องมาหาทางออกใหม่แล้วก็อยู่ด้วยกันเพื่อประคับประคองชีวิตของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ให้พ้นวิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตจากภัยพิบัติ นะ วันนี้ผมผมตามข่าวรัฐบาลก็ประกาศ ประกาศแก้ไขปัญหาเรื่องพรบสุรา
อืมค่ะ
แล้วก็จบด้วยการมีกฎกระทรวง โดยรวมก็คือพูดง่ายๆซื้อกินได้ง่ายขึ้น อีกหน่อย
อืม
ถ้าไม่มีเงินซื้อกินก็ทำกินเองก็ได้ด้วย นะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยผมถามว่า เยาวชนนะ ถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ
อืม
ถ้าไม่รู้จักประคับประคองชีวิตตัวเองก็ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ อืม
นะในอนาคตเราจะเหลือเฉพาะคนที่เข้มแข็งเท่านั้นนะ นะถ้าถ้าใครอ่อนแอก็แพ้ไปพูดง่ายๆแล้วก็ไร้เหตุผลไม่ใช้สติปัญญาไตร่ตรองไม่ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจก็จะมีโอกาสรอดยาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือ
แล้วตอนนี้ค่ะผอแล้วตอนนี้ทางฝ่ายแล้วตอนนี้ทางฝ่ายผู้ที่เกี่ยวข้องมีการเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปหรือว่าบิ๊กไบค์อะไรต่างๆที่ยังเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้มีการเข้ามาดูแลแล้วก็เข้มงวดตรงนี้ไหมคะในการที่จะนำไปใช้
ต้องเป็นเรื่อง เออเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์และบิ๊กไบค์เนี่ยมันมีมันมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วตอนนี้
ค่ะ
ทั้งกฎเกณฑ์เก่าและกฎเกณฑ์ใหม่ แต่ทุกๆกฎเกณฑ์เนี่ย ไม่ค่อยทำทำตาม นะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างก็บอกว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ย ไม่ให้มีไม่มีสิทธิ์ขับขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แต่บ้านเราก็ขับขี่กันเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
แต่ว่ามีกฎเกณฑ์แต่ไม่ปฏิบัติ
ค่ะ
นะ อย่างต่ำกว่ายี่สิบปีลงมาแล้วเขาบอกว่า เออจะต้อง ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบซีซี แต่ความเป็นจริงก็ไม่เห็นมีใครคุม
อืม
สองร้อยห้าสิบก็ขี่กัน เห็นไหมเช่นเดียวกับบิ๊กไบค์ตอนนี้เราบอกว่าสี่ร้อยซีซีขึ้นไป ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์แต่ต่ำกว่าสี่ร้อยซีซี ไม่ว่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบก็แรงไม่น้อยตายก็เยอะ แต่พอถึงบิ๊กไบค์ปุ๊บเราบอกว่าให้แยกใบขับขี่ ก็ก่อนนี้ก็แยกแล้วนะ เตรียมสอบเตรียมอะไรกันแล้วแต่ความเป็นจริงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็อารมณ์อร่อยกันไปอย่างนี้นะ แล้วก็เยาวชนคนไทยก็เด็กของเราก็ตายกันรายวันนะพูดง่ายๆทุกวันนี้ก็เฉลี่ยก็สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบรายต่อวันอยู่แล้วที่ตายทุกวันนี้นะแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ตายต้นๆ ตายต้นๆเลย นะบอบบางที่สุดอายุพวกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปีเป็นกลุ่มที่ตายมากสุด
อืม
กลุ่มที่เข้มที่สุดคือกลุ่มสิบห้าถึงยี่สิบสี่
ค่ะ
นะแต่กรอบอายุที่ตาย โดยเฉลี่ยเป็นก้อนใหญ่ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปี นั้นนั้นเป็นที่น่ากังวลนะในอนาคตประเทศไทยเราเนี่ย เราประสบปัญหาเรื่องทรัพยากรมนุษย์
อืม
ทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจำนวนลดลงลดลง นะจนกระทั่งเรามีประสบปัญหาเรื่องแรงงาน นะครอบครัวบางครอบครัวตอนนี้ก็อยู่กันแบบโสดๆอยู่กันแบบไม่มีลูกนะ ก็เนี่ยก็เลยกลายเป็นปัญหาในระยะยาวเพราะฉะนั้น ดื่มเนี่ยต้องไม่ขับจริงๆนะทำยังไงให้คนไทยทั้งประเทศ
ผอคะตอนนี้เขามีกฎหมายหรือว่าบทลงโทษเกี่ยวกับกฎหมายจราจรเอ่อฉบับใหม่มาปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับบทลงโทษหรือว่าค่าปรับอะไรต่างๆแล้วใช่ไหมคะที่ที่เร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือคือคือการแก้ไขปัญหาบ้านเราเนี่ย มันเกิดจากการที่ภาคสังคมก็ดีภาควิชาการก็ดีเสนอข้อมูลเข้าไปภาครัฐ
ค่ะ
นะแล้วภาครัฐก็พยายามจะขยับตาม
อืม
นะอย่างล่าสุดเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ที่เป็นผู้รักษาการตามพรบจราจรก็มีการแก้ไขในแปดประเด็นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดื่มเมา
อืม ค่ะ
หมวกนิรภัยหรือว่าแม้กระทั่งอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆประมาณแปดประเด็นใหญ่ๆก็มีการแก้ไขละนะแต่ว่าพอแก้ไขเสร็จเนี่ยประกาศใช้มันก็ไม่ได้บังคับใช้ทีเดียว
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ได้ยินเรื่องคาซีทไหมฮะก็เงียบนะเคยมี
ค่ะ ค่ะ
เจ้าที่มาประสานเรารณรงค์ตอนนี้ก็
อืม
รณรงค์ก็ไม่เต็มที่นะจะบังคับใช้ก็ตอนนี้ก็มีเรื่องร้อยแปดนะ เพราะฉะนั้น มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อยู่กับว่าพื้นที่ไหนเอาจริงเอาจัง
อืม
แต่ตัวกฎหมายนั้นมีแล้วครับมีแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายปฏิบัติจะจริงจังแค่ไหน แล้วก็ประชาชนให้ความสำคัญแค่ไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของชีวิตนะ
ค่ะ
เราเป็นคนต้องต้องเผชิญปัญหาด้วยตนเองเรา ไม่ต้องรอให้รัฐมาบังคับเรา
อืม
นะ ไม่ต้องให้กฎหมายมาค้ำคอเรา เราทำด้วยตนเองดีกว่าแล้วประเด็น แปดเก้า ประเด็นที่มีการบังคับใช้กฎหมายเป็นประเด็นที่รวบรวมมาแล้วว่าเสี่ยงจริงๆนะดื่มแล้วขับขับรถเร็ว
ค่ะ อืม
ขับรถไม่สวมหมวกกันน็อกขับรถไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะ
ค่ะ
ขับรถขณะโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะหรือแม้กระทั่งไม่คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ไม่คาด เอ่อ คาร์ซีทให้ลูกหลานอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดเลยรวมถึงการไม่หยุดรถให้คนข้ามนะ
ค่ะทางม้าลายอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของการทำทางม้าลาย
การ ข้ามทางม้าลายการฝ่าสัญญาณไฟต่างๆเนี่ยซึ่งในภาพรวมการแก้ไขกฎหมายคือเพิ่มโทษ
อืม
เพิ่มโทษโดยเฉลี่ยก็ประมาณสี่เท่าจากเดิม
ค่ะ
คือจากเดิมที่เคยโดนโทษปรับ
อืม
หนึ่งพัน ก็จะเป็น สี่พัน
อืมค่ะ
แต่ก็อย่างนั้นแหละนะฮะเพราะว่ามันยังมีเงื่อนไขอีกเยอะแยะนะเป็นต้นว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาค่ะผอเรื่องเกี่ยวกับการหยุดรถให้กับคนข้ามทางม้าลายก็ยังไม่ทำก็ยังชนกันอยู่ก็ยังมีข่าวนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
คือเรามีกฎหมายก็จริงเนี่ย
นี่เราต้องเรื่องนี้เราต้องปลูกฝังจิตสำนึกหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงให้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นนะคะ
เออเป็นเรื่องเก่า ไอ้ปลูกฝังจิตสำนึกเนี่ยพูดกันมาเป็นร้อย
มันมันทำยากนะคะผอเขายังยังคือบังคับแล้วก็ยังชนอยู่ยังไม่หยุด
คือจิตสำนึกเนี่ยมันไม่ได้เกิดด้วยตนเอง
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้เกิดได้เพียงแค่ให้ความรู้ นะ บางรายเนี่ย เกิดอุบัติเหตุจากการดื่มด้วยตัวเองจนแขนขาดไปข้างหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่มีจิตสำนึกเลย ก็ยังมาดื่มเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
นะบางครอบครัวนะมีคนตายจากคนเมาแล้วขับก็ยังครอบครัวก็ยังเมากันอยู่เลยแปลว่า
ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์และความรู้มันยังไม่ก่อให้เกิดจิตสำนึก
ค่ะ
นะหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาทดลองมาหมดแล้ว ท้ายสุดจบด้วยการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ย มันเขียนกฎหมายไว้แล้วมันยังไม่ได้บังคับจริง เมื่อปรับ สี่พัน อย่างเงี้ย คุยกันไปกันมาก็สี่ห้าร้อยก็ปล่อย
เหลือห้าร้อย <chuckles> เหลือห้าร้อยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออ รู้จักกันก็ปล่อย นะ บอกว่าติดคุกก็ติดเหมือนกันนะก็มีข้ออ้างนะว่าคุกไม่มีที่อยู่ก็ปล่อย
ค่ะ อืม
แต่ท้ายสุดมันก็ไม่ติดจริงไม่ได้จ่ายจริง
นั่นแสดงว่าคนไม่กลัวกฎหมายก็เลยทำผิดกัน
คนจนน่ะกลัวฮะแต่คนรวยๆไม่กลัว
ค่ะ
คนมีอำนาจก็ไม่กลัว เพราะเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์พอไม่ศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บ ภัยมันก็เต็มถนนเนี่ย
อืม
นะ คือตามหลักแล้วเอาง่ายๆนะดื่มสุราและขับรถเป็นข้อห้ามของสากลเขาเลยนะ ทั่วโลกเขาห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้น
อืม
หลายประเทศในโลกเนี่ยเขาแทบจะไม่มี แทบจะไม่มีเลยอาจจะมีหลุดๆมาบ้างแต่ว่า น้อยมากนะ บางประเทศนี่ คือนอกจากติดคุกติดตารางแล้วเนี่ยโทษปรับเป็นล้านนะ
อืม
ดื่มสุราแล้วไปขับรถ
ค่ะ
นะอย่างญี่ปุ่นเนี่ย เขาถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากตอนนี้ ถ้าใครขับรถแล้วดื่มสุราเนี่ยเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเมาแค่ไหนก็จะไม่ขับ
อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าฝืนขับเนี่ยถูกตรวจปุ๊บจับได้นี่ ตกงานเลยติดคุกยาว
ค่ะ อืม
นะแต่บ้านเราเนี่ยมันมีนึกว่าไม่เจอนึกว่าไม่มีใครแล้วก็ตอนนี้ด่านก็ไม่ค่อยมีด้วย ถึงมีด่านมีอะไรทีนี้เราก็อารมณ์อร่อยแล้วก็เราก็ช่วยกันอย่างนี้นะ แล้วก็มีปัญหาเดิมๆเครื่องมือไม่พร้อมงบประมาณไม่มี
ค่ะ อืม อืมเครื่องตรวจเครื่องตรวจไม่เพียงพออย่างงี้
นะกำลังคนไม่เพียงพอ วนกลับมาที่เดิม
ค่ะ
ใช่วนกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้น ผมเลยต้องเตือนกับทุกคนนะว่า
ค่ะ
วันนี้นอกเหนือท่านจะต้องรักษาชีวิตตัวเองเนี่ย ให้ปลอดภัย โดยการที่ท่านไม่ไปข้องเกี่ยวไปข้องแวะกับพฤติกรรมเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราแล้วขับการขับรถเร็วหรือการทำผิดกฎหมายต่างๆแล้วอีกอันหนึ่งที่ท่านต้องระวังตอนนี้คือท่านต้องดูคนข้างๆของท่านด้วย ลูกหลาน นะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
ค่ะ
ต้องต้องมาทำหน้าที่ด้วยกันนะพูดง่ายๆนะเมื่อกลไกรัฐปกป้องชีวิตเราไม่ได้เราก็ต้องช่วยกันปกป้องตนเองและท้ายสุด
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องทำหน้าที่เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคุณอนุมา เราเดินทางไปไหนนะทำหน้าที่เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือ ระวังตัวเองอย่าให้คนอื่นมาทำให้เราเดือดร้อน
อืม
เข้าใจไหม
ใช่
ตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะ ใช่ค่ะ เพราะบางทีเราขับ ขับดี ทำตามกฎจราจร
ใช่
แต่คนอีกฝั่งหนึ่ง หรือว่าคน อ่า เขาเรียกอะไร อีก ขับรถอีกด้านหนึ่งอะ เขาอาจจะประมาท แล้วก็มาเฉี่ยวชนเราได้ ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ
ขับรถไปดีเจอคนเมาปีนเกาะข้ามมาเรียบร้อยขับเร็วปีนเกาะข้ามมาเรียบร้อย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆก็มีคนมารถสิบล้อมาเหยียบ
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่ง ตอนนี้ ต้องระมัดระวังด้วยตัวเราเองให้มากขึ้นนะจะจอดรถจะแวะเข้าห้องน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องทำอะไรต้อง
อืม
ดูแลชีวิตตัวเองให้ปลอดภัยก็ฝากไปยังเด็กๆทุกคนนะว่า
<chuckles>
ชีวิตยังอีกไกลเป้าหมายชีวิตยังไกลความสำเร็จรอคุณอยู่แต่อย่าปล่อยให้น้ำเมาเนี่ยมาฆ่าชีวิตคุณหรือไม่จำเป็นแล้วมันจะดับอนาคตครับ
อืม ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ผอ.คะ อยากให้ผอ.ฝากย้ำอีกทีนึงในเรื่องของดื่มแล้วขับดับอนาคต สำหรับคนที่กำลังคิดที่จะลิ้มลอง คิดที่จะเขาเรียกว่า เอ่อ ดื่มแล้วขับตรงนี้ อนาคตคุณมันฝากไว้กับการดื่ม แล้วก็ความประมาทและอุบัติเหตุ อาจจะดับอนาคตได้ อยากให้ผอ.ฝากประเด็นนี้เน้นย้ำไปยังเยาวชนทุกคนด้วยอะค่ะ
ก็อยากอยากบอกไปยังน้องๆนะคุณพ่อคุณแม่นะ ว่า ลูกหลานๆที่ มีแผนมีกำหนดการจะใช้ชีวิตจะเรียนหนังสืออยากจะก้าวหน้าอยากจะมีความสุขในอนาคตเนี่ย
อืม
วันนี้ไม่มีใครห้ามคุณและคุณก็สามารถไขว่คว้าได้
ค่ะ
ด้วยความพยายามของคุณใส่ความมุมานะใส่ความพยายามลงไปให้เต็มที่แต่เป้าหมายของคุณจะไปถึงได้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณ คุณจะไปถึงดวงดาวหรือไม่คุณต้องรอดพ้นจากอบายมุขรอบกายคุณซึ่งมีมากและเพิ่มขึ้นทุกวัน ก็ การประคับประคองชีวิตตัวเองให้พ้นจากน้ำเมาเนี่ยซึ่งเป็น ประตูด่านแรกนะทั้งเหล้าบุหรี่เนี่ยคือประตูด่านแรกที่จะเข้าไปสู่วงจร อุบาทเนี่ย จะนำไปสู่ปัญหายาเสพติดปัญหาการพนันอะไรต่างๆเนี่ย คุณต้องพาทิไปให้พ้น
ค่ะ
แล้วก็ก้าวไปถึงเป้าหมายจงได้นะและคนที่จะไปได้คนที่จะทำให้คุณสำเร็จคือคุณเท่านั้นนะคนอื่นช่วยคุณยากเพราะนั้นน้องๆทุกคนนะต้องตั้งเป้าหมายให้ดีแล้วก็ก้าวไปอย่างมุ่งมั่นหลีกเลี่ยงห่างไกลจากปัญหายาเสพติดอบายมุขเหล้าบุหรี่ทุกอย่างและอย่าลืม ถ้ายังคุณยังไม่พร้อม อย่าลิ้นขี่รถโดยเด็ดขาดไม่ฉะนั้นคุณจะ ดับอนาคตตัวเองโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความห่วงใยและความปรารถนาดีนะคะ จากทางผอ.นะคะ รวมถึงรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยด้วยที่อยากจะเห็นเยาวชนทุกคนนะคะ มีอนาคตที่สดใสเฝ้าระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ แล้วก็ลูกหลานของคุณ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลลูกหลานคุณให้ดีนะคะ เอ่อ แล้วก็ร่วมห่วงใยค่ะนะคะ ดื่มไม่ขับดีกว่านะคะ เพื่อให้อนาคตของคุณนั้นมีอนาคตที่สดใสนะคะ เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วฝากทุกการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ช่องทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะ ทั้งสองช่องทางนี้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยและเราสองคนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ